คติที่สัตว์จะไปเกิดมีห้า คือ นรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย มนุษย์ และเทวดา ซึ่งเทวดาก็แบ่งเป็นสาม เทวดากามภพ เทวดารูปภพ เทวดาอรูปภพ อันนี้คือคติทั้งหมด สัตว์ทั้งหลายส่วนใหญ่ไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียว จะวนอยู่ในสามคติข้างล่าง ปริมาณมากขนาดไหน พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์เนี่ย กับดินมหาปฐพีเนี่ย อย่างไหนมากกว่ากัน สาวกบอกดินมหาปฐพีมากกว่า เทียบกันไม่ได้กับดินที่ติดปลายเล็บ พระผู้มีพระภาคก็กำลัง อุปมาให้เราเห็นถึงความน้อยกับความมาก แล้วก็ไล่การเกิดตายของสัตว์ทุกภพ เทวดาทั้งหมดตายแล้วไปไหน มนุษย์ทั้งหมดตายแล้วไปไหน เปรตวิสัยทั้งหมด เดรัจฉานทั้งหมด สัตว์นรกทั้งหมด เทวดาทั้งหมดเนี่ย ปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ตายแล้วจะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย เทวดาเท่าเศษดินปลายเล็บ จะมาเกิดเป็นเทวดาซ้ำหรือได้เป็นมนุษย์ มนุษย์ทั้งหมดทั่วโลกธาตุที่ตายแล้ว ที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา เท่าเศษดินปลายเล็บ ปริมาณเท่าดินมหาปฐพี จะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ไม่ต่างจากเทวดาพยากรณ์เหมือนกัน ส่วนนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้น สามคตินี้เวลาตายแล้ว เกิดในสามคติเดิมซ้ำ ปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ที่จะได้หลุดขึ้นมาเป็นมนุษย์หรือเทวดานั้น มีปริมาณเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ นี่คือความสามารถในพุทธจักขุของพระองค์ที่ได้เห็น การเกิดตายของสัตว์แบบภาพรวมทั่วโลกธาตุ และพระองค์ก็บัญญัติมา ซึ่งพระสูตรนี้เราจะไม่ค่อยได้ยิน พุทธวจนะบทนี้เราไม่เคยได้ยิน จึงทำให้เราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องขวนขวายเป็นอริยบุคคลให้ได้ในชาตินี้ นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องทราบในความโชคดีสุดๆที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ เพราะเราสามารถหาทางหลุดพ้นด้วยการก้าวข้ามปุถุชนไปสู่อริยบุคคลให้จงได้